บทที่ 1011 ความอดทนทั้งหมดของหมาหลันกำลังจะระเบิด เธอคาดไม่ถึงจริงๆว่าเธอเพิ่งบอกเย่เฉินเมื่อเช้านี้ว่านายต้องระวังหญิงแก่เซียวคนนั้น แต่แทนที่จะเอาจริงเอาจังเขากลับซื้อหอมกระเทียมมาอีกมากมาย ไม่เป็นไร ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว มาหลันสำหรับเธอในตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่สามารถดุเย่เฉินได้แต่ตอนนี้เธอไม่มีความกล้าหาญแล้ว ในเวลานี้เซียวซูหลันถามเย่เฉินในห้อง นี่คุณเย็นนี้เราทำอะไรกินดี เย่เฉินยิ้มและพูดว่าปกติแล้วคุณไม่สนใจเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้คุณถึงสนใจว่าจะทานอะไร เธอยิ้มและพูดว่าฉันต้องการเก็บผักในสวน เย่เฉินพยักหน้าพลางพูดด้วยรอยยิ้มงั้นเราไปกัน เหมือนเมื่อเช้านี้ เมื่อพูดถึงตรงนี้ เซียวซูหลันคิดถึงช่วงจังหวะเวลานั้นที่เย่เฉินได้จุมพิตเธอในครั้งแรกตอนเช้าจู่ๆใบหน้าที่สวยงามของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที สายตาของเธอมองไปที่เย่เฉินด้วยแววตาที่ใสซื่อบริสุทธิ์พลางพูดอย่างเขินอายว่าเลือกได้แต่เอาเปรียบฉันไม่ได้อีกแล้วนะ เย่เฉินแซงทำเป็นงุนงงและถามว่าที่รักคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรทำไม ผมไม่เข้าใจอะไรที่เป็นการเอาเปรียบหรือฉวยโอกาส เซียวซูหลันส่งเสียงคำราม ยังไงก็ตามคุณต้องรักษาระยะห่างจากฉันสองช่วงแขน พูดเสร็จเธอก็รีบเดินลงไปข้างล่างก่อน สักพักเย่เฉิน จึงรีบตามไป เมื่อทั้งสองมาถึงสวนผักเซียวซูหลันเห็นกระเทียมบนพื้นดินอย่างรวดเร็ว และถามด้วยความประหลาดใจ กระเทียมหอมมาจากไหนตอนเช้า ยังไม่มีนี่นา เย่เฉินยิ้มและพูดว่าผมขอให้เพื่อนส่งมาน่ะ เธอยิ้มและกล่าวว่างั้นเรามากินกุ้งผัดกระเทียมตอนเย็นนี้ดีไหม เย่เฉินรีบกล่าวว่าต้นหอมยังไม่โตพอดังนั้นผมว่าปล่อยให้มันโตกว่านี้อีกหน่อยในตอนนี้ยังกินไม่ได้ เซียวซูหลันถามด้วยความประหลาดใจฉันคิดว่ามันก็น่าจะกำลังพอดีนะทำไมถึงกินไม่ได้ล่ะ เย่เฉินกล่าวว่าเธอไม่เข้าใจกระเทียมหอมนี้ยังไม่โตพอเราควรรอสักหน่อยก่อนจะกินมันได้ เธอพยักหน้าและพูดว่าเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเย็นนี้คุณอยากกินมะเขือม่วงย่างไหมฉันอยากทานเนื้อย่าง โอเคเย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มสวนผักทั้งสวนกินได้หมดยกเว้นกระเทียม คู่หนุ่มสาวเก็บผักและกลับไปทำอาหารด้วยกันที่ครัวเซียวซูหลันก็ชอบความรู้สึกนี้เช่นกันเป็นความรู้สึกที่ดีที่ได้ใกล้ชิดกับเย่เฉินในครัว ในขณะเดียวกันในเวลานี้ครอบครัวเซียวก็ยุ่งมาก เนื่องจากนางเซียวตัดกระเทียมมาจำนวนมากทั้ง5คนจึงยุ่งอยู่ในขณะนี้ หญิงเซียวกำลังยุ่งกับการทำบะหมี่ เซียวฉางเฉียนก็กำลังยุ่งอยู่กับการหั่นเนื้อ เฉียนหงเย่นก็กำลังยุ่งอยู่กับไข่ เซียวไห่หลงและเซียวเวยเวยก็กำลังยุ่งอยู่กับการล้างกระเทียม เซียวฉางเฉียนรู้สึกหดหู่เล็กน้อยในขณะที่กำลังหั่นเนื้อเขาบ่นว่าทำไมคุณไม่ซื้อเนื้อบดมาล่ะ ทำไมต้องซื้อเนื้อทั้งชิ้นแล้วมาสับไส้ฉันปวดแขนหมดแล้วเนี่ย เฉียนหงเย่นโพล่งออกมาแม่บอกว่าไส้ที่ทำด้วยเครื่องไม่อร่อยเท่าไส้ที่สับด้วยมือ คุณก็พูดไปโน่นเซียวฉางเฉียนเบี้ยวริมฝีปากมันก็เนื้อเหมือนกันไม่ใช่หรือเนื้อที่สับด้วยมือแตกต่างกันอย่างไร ในเวลานี้นางเซียวที่อยู่ข้างหลังพูดว่าแกจะรู้อะไร ถามฉันนี่เรื่องทำอาหารฉันทำให้แกกินมาตั้งแต่แกยังไม่รู้ความมีแต่เนื้อสับเท่านั้นที่อร่อยเชื่อฉัน บทที่ 1012 เซียวฉางเฉียนไม่มีทางเลือกนอกจากต้องพูดว่าเอาล่ะ แม่พูดถูกผมแค่บ่นไม่ได้หรือไง หญิงเซียวจ้องมองที่เขาและกล่าวว่าออกแรงหน่อยมัวแต่ชักช้าอืดอาดอยู่ได้ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จสักที ผมรู้น่า เซียวฉางเฉียนตอบอย่างแห้งๆในตอนเย็นการบรรจุเนื้อเสร็จแล้วไข่ก็ถูกทอดและแดฟโฟดิลกำมือใหญ่ถูกล้างให้สะอาดแล้ววางบนเขียง หญิงเซียวลงมือยัดไส้ด้วยตัวเอง วิธีการนำกระเทียมหอมที่หั่นแล้ว ตามด้วยไข่จากนั้นนำเนื้อหมูที่สับละเอียดมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทุกคนในตระกูลเซียวเริ่มน้ำลายสอแล้วอย่างไรก็ตามครอบครัวนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายและพวกเขาไม่ได้กินเกี๊ยวทำเองที่บ้านแบบนี้มาเป็นเวลานานแล้ว หญิงเซียวพาทุกคนมาทำเกี๊ยวช่วยกันโดยตรงทุกคนขมักเขม้นทำเกี๊ยวมันเหมือนวันรวมญาติบรรยากาศปีใหม่จริงๆหญิงเซียวที่มักจะอารมณ์ไม่ดีก็รู้สึกถึงความอบอุ่นของชีวิตครอบครัวในขณะนี้เช่นกัน ในที่สุดนางก็มีด้านที่ใจดีและอดทนสอนหลานๆของเธอถึงวิธีทำเกี๊ยวให้ดีขึ้นและแน่นขึ้น เซียวฉางเฉียนยังถอนหายใจลึกๆในใจและเขาก็ชอบความรู้สึกมีความสุขในขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อภรรยาที่หายตัวไปกลับมาทั้งสองก็กลับคืนสู่ชีวิตที่กลมกลืนและเปี่ยมด้วยความรักดั่งเดิม ประกอบกับความจริงที่ว่าเด็กๆก็ได้รับความอบอุ่นและอาศัยอยู่ในวิลล่าที่ยิ่งใหญ่กลุ่มเซียวจะได้รับการฟื้นฟูในไม่ช้า ชีวิตที่สมบูรณ์แบบในขณะนี้ถ้าเขาจะใช้คำเพื่อบรรยายความรู้สึกในขณะนี้มันจะเป็น คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากครอบครัว หญิงเซียวพาทุกคนมาทำเกี๊ยวมากมายเฉียนหงเย่นย้ายกระทะไฟฟ้าในห้องครัวไปที่ห้องนั่งเล่นทุกคนเพียงแค่ดูทีวีรอในห้องนั่งเล่นขณะทำเกี๊ยวและเตรียมเกี๊ยว แม้ว่าทีวีจะเล็กกว่าเล็กน้อยแต่ก็ยังดูดีทีเดียวเซียวไห่หลงพบภาพยนตร์ตลกเรื่องนายปินเซซามี่ออฟฟิเชียลโดยสตีเฟนโชและครอบครัวได้รับชมด้วยความเพลิดเพลิน เฉียนหงเย่นดูทีวีและมองไปที่เกี๊ยวในหม้อในไม่ช้าเกี๊ยวในหม้อก็ลอยขึ้นและกลิ่นหอมก็ลอยออกมาอยู่ครู่หนึ่งทำให้ผู้คนกระหายเมื่อได้กลิ่น หญิงแก่เซียวรีบเร่งหงเย่นขอชามให้ฉันเร็ว เซียวฉางเฉียนกล่าวด้วยรอยยิ้มว่ารีบเอาเกี๊ยวออกให้หมดแล้วปรุงชุดต่อไปฉันจะไปเอาน้ำส้มสายชูฉันหิวแล้ว เซียวไห่หลงและเซียวเวยเวยก็รีบล้อมรอบพวกเขา หลังจากที่เฉียนหงเย่นได้เกี๊ยวออกมาแล้วเซียวฉางเฉียนก็มาพร้อมกับน้ำส้มสายชูที่เปิดฝาแล้ว ดังนั้นสมาชิก5คนของตระกูลเซียวจึงกินเกี๊ยวที่พวกเขาทำเองอย่างมีความสุข เซียวฉางเฉียนเป็นคนเริ่มเร็วที่สุดไม่ว่าเกี๊ยวจะยังร้อนอยู่ก็ตามเขาก็ใส่เข้าไปในปากแล้วพึมพำออกมาอย่างคลุมเครือว่าโอ้พระเจ้านี่เป็นเกี๊ยวไส้แสนอร่อยที่ฉันหั่นเอง หญิงเซียวก็กินเข้าไปอย่างรวดเร็วและอุทานออกมาว่าโอ้กระเทียมหอมนี่นุ่มจัง เฉียนหงเย่นถามขณะที่เธอกินเย่เฉินได้กระเทียมหอมดีๆแบบนี้มาจากไหนเราไม่สามารถซื้อกระเทียมหอมดีๆแบบนี้ที่ตลาดผักได้เลยนะ หญิงเซียวกินอีกอันแล้วพูดด้วยอารมณ์เย่เฉินไอ้สารเลวยังมีฝีมืออยู่บ้างฉันเข้าใจผิดเขามาก่อนหากฉันรู้ว่าเขามีความสามารถในการหลอกลวงฉันจะรับเขาไว้ในกลุ่มเซียวคงจะดีมาก เซียวไห่หลงรีบพูดว่าคุณย่าทำไมกลุ่มเซียวต้องการขยะแบบนี้ขยะอย่างเย่เฉินที่อาศัยการโกงคนเพื่อหาเงินจะปะทุไม่ช้าก็เร็วผมไม่รู้ว่าจะมีคนรอเข้าแถวฆ่าเขากี่คน หญิงเซียวฮัมฮัมและโบกมือโอเคไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นรีบกินเถอะวันนี้มีเกี๊ยวเยอะมากทุกคนรีบกินอย่างน้อยต้องคนละ2 ชาม บทที่ 1013 ครอบครัวเซียวทำเกี๊ยวยัดไส้2ชนิดและพวกเขาก็ทำกินเยอะมากๆเท่าที่พวกเขาทำเกี๊ยวให้ผู้ใหญ่10คนกินได้เพียงพอยังไงอย่างนั้น อย่างไรก็ตามสมาชิกในครอบครัวทั้ง5คนกินเกี๊ยวเหล่านี้ทั้งหมด หลังจากรับประทานอาหารสมาชิกในครอบครัวของเซียวก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ เมื่อเห็นว่าจานบนโต๊ะมีเกี๊ยวเหลืออยู่20หรือ30ชิ้นนางเซียวจึงพูดกับคน 2-3 คนว่าพยายามกินเกี๊ยวพวกนี้ให้หมดอย่าทำให้เสียของ เซียวฉางเฉียนลูบพุงกลมๆของเขาและพูดอย่างเขินอายแม่ครับผมกินไม่ได้แล้วจริงๆผมกินไม่ได้จริงๆเฉียนหงเย่นก็ส่ายหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าและพูดว่าแม่คะฉันกินไม่ได้แล้วมันมากเกินไปสำหรับฉันที่จะกิน เซียวเวยเวยไม่มีแรงจะพูดเธอจึงทรุดตัวลงบนโซฟาแล้วโบกมือ เซียวไห่หลงกล่าวว่าคุณย่าครับทำไมคุณไม่ใส่ไว้ในตู้เย็นก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยอุ่นก่อนทานอีกที ทว่าทันใดนั้นก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าของหญิงเซียวและเธอพูดกับเฉียนหงเย่นว่าเธอใส่เกี๊ยวเหล่านี้ในถุงพลาสติกแล้วส่งไปที่บ้านของเย่เฉินทีซิ เฉียนหงเย่นถามด้วยความประหลาดใจแม่ทำไมเกี๊ยวดีๆถึงส่งไปให้เขาล่ะ หญิงเซียวยิ้มและพูดว่าฉันอยากให้พวกเขาชิมกระเทียมตัวเองยังไงล่ะ เซียวไห่หลงกล่าวว่าคุณย่าครับคุณย่าอยากเพิ่มยาระบายสักหน่อยไหม เซียวฉางเฉียนถามว่าเกี๊ยวห่อและปรุงสุกแล้วยาระบายจะใส่ยังไง เซียวไห่หลงกล่าวว่านี่พ่อเราก็บดยาระบายเป็นผงสิจากนั้นผสมน้ำและใช้เข็มฉีดยาฉีดใส่เกี๊ยว โอ้วิธีนี้ดี เซียวเวยเวยพูดอย่างมีความสุขพี่ชายวิธีการของคุณยอดเยี่ยมมาก นางเซียวเท่ากล่าวว่าไอ้หยาพอดีฉันเห็นชุดปฐมพยาบาลในห้องเก็บของของวิลล่าแห่งนี้ซึ่งมียาและเข็มฉีดยาทั้งหมดอยู่ตรงนั้น เซียวไห่หลงตบแขนของเขาทันทีและพูดว่าตกลงให้ฉันฝากเรื่องนี้กับย่าของฉันคืนนี้เย่เฉินและครอบครัวของมันท้องไส้จะต้องปั่นป่วนแน่ แน่นอนฮ่าฮ่า ทุกคนต่างขำกลิ้ง พูดจบก็ลุกขึ้นเดินไปที่ห้องเก็บของทันทียกกล่องพลาสติกที่มีโลโก้กาชาดจากด้านในขึ้นอย่างรวดเร็ว อดีตเจ้าของวิลล่านี้ได้เตรียมสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันอย่างเต็มที่กล่องยาได้เตรียมไว้สำหรับทุกอย่างตั้งแต่ไข้หวัดไข้ธรรมดายาธาตุการปรับระบบทางเดินอาหารไปจนถึงโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานและโรคหัวใจ เซียวไห่หลงพบขวดรูปผลไม้อยู่ข้างๆในทันทีและพูดด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายว่าพวกแกคงท้องผูกมาสักระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมและฉันจะให้พวกแกกินสิ่งนี้ผลลัพธ์ต้องดีมากๆและหากกินสองซองจะทำให้พวกแกขี้แตกฮ่าฮ่าฮ่า เซียวเวยเวยรีบพูดว่างั้นก็ใส่ยาหนึ่งซองในแต่ละเกี๊ยวสิ โอเค เซียวไห่หลงพูดด้วยรอยยิ้มคืนนี้ให้พวกเขามีความสุขตูดกันกึยกึยกึย หลังจากนั้นเซียวไห่หลงก็เริ่มบดชิ้นยาระบายให้ละเอียดแล้วผสมน้ำกับหลอดฉีดยาเพื่อฉีดเข้าไปในเกี๊ยว แต่ เพียงครึ่งทางของการทำเกี๊ยวระบายที่มากกว่า 20 ชิ้นจู่ๆเซียวไห่หลงก็รู้สึกว่าปวดท้องซะงั้นเขาเจ็บปวดมากจนเขากอดท้องไว้แล้วร้องเสียงครางและแทบร้องไห้ เฉียนหงเย่นรีบถามเขาลูกชายนายเป็นอะไรไป เซียวไห่หลงพูดด้วยความเจ็บปวดผมปวดท้องครับเจ็บมากครับแม่เจ็บมากมันเหมือนกับลำไส้กำลังปั่นป่วนพังทลาย โอ้ยผับผมเจ็บมาก หลังจากนั้นเซียวไห่หลงรู้สึกถึงพลังงานแปลกๆในท้องของเขาเหมือนหนูที่ติดจั่นและหนีตายพุ่งไปที่ส่วนล่างของเขาอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่เขาจะฟื้นคืนสติก็มีแรงอัดอันมหึมาพุ่งมาด้วยความเร็วสูงผ่านลำไส้ใหญ่ทะลวงมาถึงก้นของเขาออกมา ปาด แรงดันนั้นถูกปล่อยผ่านสู่บรรยากาศภายนอกส่งกลิ่นเหม็นทันที ห้องนั่งเล่นอันแสนหรูหราขนาดใหญ่เต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นที่น่ารังเกียจอย่างยิ่งราวส้วมแตก ในขณะที่หญิงแก่เซียวสูดไอนั้น 2-3 ครั้งเต็มเต็มปอดทั้งสาปแช่งแม่งไผ่หลง แกยังมีมโนธรรมอยู่ไหมที่ตดเหม็นต่อหน้าครอบครัวแบบนี้ศาสตร์ เซียวเวยเวยเอามือปิดปากและจมูกของเธอด้วยความรังเกียจและพูดอย่างโกรธเคืองพี่ชายตดของคุณเหม็นเกินไปแล้ว บทที่ 1014 ในเวลานี้เซียวไหหลงพูดด้วยความเจ็บปวดอีกครั้งผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นผมแค่รู้สึกปวดท้อง เมื่อมาถึงจุดนี้เซียวไหหลงรู้สึกได้ถึงพลังของแรงอัดขึ้นอีกครั้งในทันทีรอบนี้แข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนหลายเท่าประมาณ120บาร์วิ่งลงไปข้างล่างอย่างบ้าคลั่งด้วยความเร็วที่เร็วมาก ทันทีหลังจากนั้นเขาได้ยินเสียงพองตัวก่อนการระเบิดออกปูด และกลิ่นเหม็นที่รุนแรงกว่าเดิมก็กระจายไปทั่วห้องนั่งเล่นในทันที เซียวฉางเฉียนเหลือบมองใต้ตูดของเซียวไหหลงและพบว่ามีวัตถุที่คุ้นตาลักษณะเหนียวสีน้ำตาลดำรั่วไหลออกมาและร้องว่าแม่งเย็ด ไหหลง แกรีบจับกางเกงของแกไว้สิ ไอ้หยา ทุกคนมองไหหลงเป็นตาเดียว มันเป็นช่วงจังหวะที่สำคัญ แน่นอนว่ามีบางสิ่งที่น่าขยะแขยงไหลซึมอยู่ใต้ก้นของเซียวไหหลง หญิงแก่เซียวดุอย่างโกรธจัดไอ้โง่โซฟาตัวนี้นำเข้าจากอิตาลีเลยนะมึงรู้ไหม เซียวไหหลงตกใจและโพล่งออกมาผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ท้องของผมปวดปวดแบบบิดๆแล้วผมก็กลั้นตดไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ป้าด เซียวเวยเวยถามด้วยความประหลาดใจพร้อมเอามือปิดจมูกพี่ชายคุณหายใจเอาผงที่บดแล้วเข้าไปในจมูกของคุณตอนที่บดยาระบายหรือเปล่า ไม่ การแสดงออกของเซียวไหหลงน่าเกลียดอย่างยิ่ง ยายเซียวกำลังจะดุเขาจู่ๆนางก็คลุมท้องตัวเองโอะและนางก็โพล่งออกมาว่าเป็นอะไรไปท้องฉันเจ็บจะตายอะเกิดอะไรขึ้นไอ้หยาไม่มีทาง เมื่อหญิงชราพูดนางเอื้อมมือไปคลุมท้องแต่ทว่านางก็ล้มลงกับพื้นเพราะอาการชักกระแดวกระแดวกระทันหัน แม่ เมื่อเห็นหญิงชราล้มลงเซียวฉางเฉียนก็รีบลุกขึ้นไปช่วยเธอผลก็คือเธอลุกขึ้นอย่างทุรนทุรายเธอรู้สึกเหมือนถูกแทงที่ท้องหลายครั้งมันเจ็บปวดและอึดอัดทันทีหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกว่าท้องของนางเซียวพองขึ้นและจากนั้นก็รู้สึกร้อนเผาฉับพลันและเปียกชื้นในกางเกงของยายเซียวทันใด แตก แตกแล้ว ที่แตก ชาช่วยฉันดึงกางเกงขึ้นด้วย นี่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในเวลานี้หญิงชราเซียวกำลังนอนอยู่บนพื้นม้วนตัวไปมาด้วยความเจ็บปวดและพึมพำโอ้โอ้โอ้ยฉันเจ็บท้องเจียนจะตายอยู่แล้ว หลังจากพูดจบหญิงแก่ก็สะอื้นให้และอาเจียนทุกอย่างที่กินในท้องของเธอออกมา ทันทีหลังจากนั้นเธอก็รู้สึกว่าหน้าท้องของหล่อนควบคุมไม่ได้และเธอก็เอามือขยุ้มดึงกางเกงออกทันที นางเซียวอ้วกพุ่งออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ร้องไห้เรียกหาลูกๆของเธอเร็วเข้าเรียกรถพยาบาลรีบเรียกรถพยาบาล เซียวเวยเวยกำลังจะหยิบโทรศัพท์มือถือของเธอออกมาแต่ทว่าท้องของเธอก็เจ็บปวดมากจนเธอทรุดตัวลงบนโซฟา พร้อมกับร้องไห้ไม่สามารถขยับได้กลัวขี้ไหล แม้แต่เฉียนหงเย่นก็ได้รับการโจมตีอีกครั้งหลังจากนั้นแต่ในไม่ช้าเธอก็เริ่มอาเจียนและท้องเสีย แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่ใครจะหนีออกจากห้องนั่งเล่นได้ในตอนนี้ทั้งห้องมีกลิ่นเหม็นยิ่งกว่าน้ำคลำข้างถนนเสียอีก ก้นของเซียวไห่หลงเต็มไปด้วยอุจจาระเขาต้องการที่จะดิ้นรนเพื่อเปลี่ยนที่นั่งที่สะอาดแต่หมดเรี่ยวแรงเขาไม่สามารถใช้กำลังของเขาได้อยู่ดีดังนั้นเขาจึงมีใบหน้าที่ขมขื่นคิ้วที่อึดอัดของเขาบิดเบี้ยวเข้าหากันและเขาถามว่าคุณย่าเกียวเชี่ยอะไรหรือว่ามันไม่สะอาด หญิงชราเซียวพูดอย่างอ่อนแรงเป็นไปไม่ได้กระเทียมหอมก็สดเนื้อก็สดและไข่ก็สดจะมีปัญหาได้อย่างไร ริมฝีปากของเซียวเวยเวยตอนนี้กลายเป็นสีม่วงซีดเผือดและเธอก็พูดอย่างสั่นเทาว่าคุณย่าตอนนี้หนู รู้สึกว่าขี้สดๆกำลังจะไหลแล้ว ท้องหนูเหมือนถูกมีดบาด ที่ท้องหนูหนู จะตายไหมเนี่ยฮือฮือ เซียวฉางเฉียนกัดฟันและพูดว่าเดี๋ยวพ่อจะโทรเรียก120ทุกคนต้องรอ รอก่อน บทที่1015ในเวลานี้สมาชิกตระกูลเซียวไม่รู้ว่าพวกเขากำลังเป็นอะไรต่างอาเจียนและท้องเสียอย่างรุนแรง แดฟโฟดินเป็นยาพิษที่ทรงพลังมาก หากเป็นนาซิสซัสที่บริสุทธิ์แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นและอาจถึงแก่ชีวิตได้ อย่างไรก็ตามเรื่องของอัลคาลอยด์ในแดฟโฟดินเองนั้นยังค่อนข้างเล็กน้อยดังนั้นการกินมากเกินไปจะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษได้อย่างมากแต่โดยทั่วไปแล้วตราบใดที่คุณไม่กินมากเกินไปก็จะไม่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต แม้ว่าจะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ความเจ็บปวดก็ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาทั่วไปจะรับได้ ไม่เพียงแต่จะทำให้อาเจียนและท้องร่วงแต่ยังทำให้มีไข้อาการชักและความผิดปกติของระบบประสาทและสมองอีกด้วย หากรับประทานมากเกินไปอาจทำให้ช็อกและเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ในวันนี้ทุกคนในครอบครัวเซียวต่างก็กินมากและมันก็ค่อนข้างอันตรายจริงๆ แม้แต่เย่เฉินเองก็ไม่คิดว่าครอบครัวเซียวจะกินได้มากขนาดนี้ มีรายงานบ่อยครั้งในข่าวว่าบางคนเข้าใจผิดว่าแดฟโฟดิลเป็นกระเทียมหอมและเข้าใจผิดนำไปรับประทานถึงกับต้องนำส่งโรงพยาบาลหลังจากกินเข้าไป เรื่องแบบนี้สับสนง่ายจริงๆ เมื่อสายด่วน 120 มาถึง3 ใน 5 ของสมาชิกในครอบครัวเซียวได้หมดสติไปแล้ว มีเพียงเซียวฉางเฉียนและเซียวเวยเวยเท่านั้นที่พอมีสติแต่ในเวลานี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยังมีสติแต่ก็อ่อนแอมากไม่สามารถแม้จะขยับร่างกายได้อีกต่อไปดังนั้นเป้ากางเกงของทุกคนจึงเต็มไปด้วยขี้ ในเวลานี้ห้องนั่งเล่นเหม็นมากจนไม่มีใครเข้าไปได้หมอฉุกเฉิน120หลายคนหันหลังกลับและต่างอาเจียนกันเป็นแถบ พวกเขาเข้ามา5คนต่างอาเจียนจนหมดไส้หมดพุงกลิ่นแบบนี้ทำให้หมดกำลังใจทำงานจริงๆแต่ไม่สำคัญหน้าที่ต้องมาก่อนในการช่วยเหลือผู้คนเป็นสิ่งสำคัญพวกเขายังมีความสามารถต่อต้านกลิ่นที่น่ารังเกียจและช่วยสมาชิก5คนของครอบครัวเซียวอย่างไม่หยุดยั้งจากคฤหาสน์ทอมสัน เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์รีบพาสมาชิกครอบครัวเซียวไปที่รถพยาบาลและรีบพาพวกเขาไปที่โรงพยาบาลชุมชนคนจินหลิงทันที หลังจากล้างกระเพาะและให้น้ำเกลือในที่สุดตระกูลเซียวก็ได้รับการบรรเทาทุกข์และฟื้นตัวได้ชั่วคราวและได้เตรียมการที่จะให้ยาต่อไปในหอผู้ป่วยฉุกเฉิน เตียงของหญิงชราเซียวและเฉียนหงเย่นอยู่ติดกันและคนอื่นๆอยู่ด้านในสุด ในเวลานี้สภาพทุกคนดูไม่ได้เลยดูอ่อนแอเหลือเกินและไม่สามารถขยับได้ แพทย์สวมแมสเข้ามาถามว่าครอบครัวของคุณกินอะไรตอนมื้อเย็น เบื้องต้นทางเราสงสัยว่าพวกคุณเป็นโรคอาหารเป็นพิษดังนั้นคุณต้องคิดให้รอบคอบเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกินเข้าไปเรายังสามารถกำหนดขอบเขตได้นิดหน่อยถ้าคุณหาไม่เจออาจเป็นเพราะพิษบางอย่างไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถสั่งยาที่ถูกต้องได้นะ หญิงแก่เซียวอดไม่ได้ที่จะพึมพำครอบครัวของเราไม่ได้กินอะไรในตอนเย็นมีแต่เกี๊ยวเท่านั้น แม่ครับเกี๊ยวนี้มีอะไรผิดปกติแน่นอนไม่อย่างนั้นเราจะไม่โดนอาหารเป็นพิษหรอกครับ เฉียนหงเย่นอดไม่ได้ที่จะบ่นกับนางเซียวเธอทำกินแบบนี้มานานแล้วเกี๊ยวแบบไหนที่ควรจะกินนี่มันไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยนะ นางเซียวรู้สึกว่าตอนนี้มีปัญหากับเกี๊ยวแต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาในทุกส่วนดังนั้นในเชิงตรรกะไม่ควรมีอาหารเป็นพิษ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้นางเซียวจึงกล่าวว่าเราทำเกี๊ยวเองไม่มีปัญหาเรื่องอะไรนะคะคุณหมอ เซียวไห่หลงกล่าวด้วยสีหน้าขมขื่นคุณย่าผมได้ยินมาว่าพ่อค้าไร้ยางอายจำนวนมากใช้เนื้อหมูคุณภาพต่ำแล้วบอกว่าของดีหรือหมูมีปัญหาหรือเปล่าครับ